สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่เจ้าข้าวตูมาแล้วข้าวตู ข้าวตูยังไม่ตื่นเลยข้าวตู วันนี้นะคะเรามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเราจะไปเจอใคร ข้าวตู ข้าวตูตื่นยัง ตื่นยังครับ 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 ตื่นหรือยังคะหาวพร้อมหรือยัง ไปเจอหรือยังพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วครับครับอืมครับครับครับโอเคไปกันเลยเดี๋ยวเราไปเลยนะคะ อืม
ค่อยๆพาไป พี่แกจับสั้นๆหน่อยจับสั้นๆหน่อย เราจะได้สอนเข้าไปด้วย เจ้าตัว ค่อยๆดิลูก ค่อยๆสิลูก ไปรอแถวนี้ไหม
ประตู
อ๋อนี่น่าจะ
ทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ ทำไมตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
โอ้ยดีใจ
ประตูนี่ตัวผู้ใช่ไหมครับ
โอ้ดีใจดีใจเหรอลูกดีใจเหรอลูก
นี่ อะไรขนาดนั้นน่ะลูก
ดีใจใหญ่เลยเหรอโอ้ยดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะไม่ใช่เขาต้อง เอ้า
จำได้ไหมคะประตูจำได้ไหมลูกจำได้ไหม
ต้อง สงบเสงี่ยมอารมณ์หน่อยเขาไม่เคยเจอแบบ
ตกใจตกใจเหรอ ดีใจอ่ะ
เฮ้ยเออ
ดีใจ
เออทำไมทำเป็นอย่างนั้นล่ะ
อยากเล่นด้วยน้องอยากเล่นด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อยากทำด้วยเลยเราอะ
ใจเย็นใจเย็น
<laughs>
ไม่ไม่ค่อยได้ออกมาเป็นไม่ได้ออกไปไหนเลยนอกจากอยู่ที่บ้าน
สวย คนสวย คนสวยมานี่เข้าตูมานี่
อันนี้เขาจะเลียอะไรของมันนักหนาเนี่ย
ทำความรู้จักอยู่ค่ะใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
โอ้ โหชอนชัยมาก
โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ
โอ้ค่ะ ค่ะ
อ่ะนอนคุยกันไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูอ่ะอ่ะ
อันนี้ไม่ได้กัดกันใช่ไหม
ไม่กัน
ไม่ไม่น่ากัดครับ
เฮ้ยก็ทำอะไร
อ่ะอ่ะเข้าตู
โตโต
เข้าตูไม่เอาอย่างนั้น เราเป็นพี่น้องกันนะลูก
<laughs> พี่น้องหนูเอง
ดีใจใหญ่เลยดีใจใหญ่เลยดูสิ กันค่ะ
หมดปากแล้วครับ
นั่งลงเข้าตู
ไม่เอาออกเลยนะโซฟาเรียบร้อยแล้วนะครับ
บอกเข้าตูมาเก่งมาก
นี่ไงหนูไม่กินเหรอ
เก่งมาก
เอ้าไม่กิน
อะไรเข้ากล้องมาลองหน่อยไหม
ช่วยเอาน้ำให้หน่อยดิถ้าจะน้ำ
โอ้ดูดูอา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  เข้าตูครับ ไม่น้องนะลูกไม่ทำอย่างนี้
ปกติเห่าไหมครับที่บ้าน
หอนค่ะ
เฮ้ย
แต่พี่พี่อะเห่า
อันนี้คือเงียบมากนึกว่าเป็นใบ้
นี่แหละอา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 เข้าตู
อืม
ระวังเดี๋ยวมีลวกเดี๋ยวมีลวก
เนี่ยเธอไปนั่งเนี่ย
เอ๊ะน่ารักจังเลยลูก
เขาเขาให้เขาเอาโผล่ไปสนามหญ้าก่อนเขาเพิ่งรดน้ำนะเธอ
ออกมาเป็นสีน้ำตาลนะ
โอ้ยดูเข้ากล้องดูเข้ากล้อง เข้ากล้อง
ไปดูไหม
มีพันกาแฟกระผมนะเนี่ย
หากันไหม
เป็นไปได้ค่ะเนี่ยค่ะ
ปวดฉี่ไหมอะลูก
อุ้ยมันมันมันใหญ่แล้วมันใหญ่แล้ว
เข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าต้องใช้พลังนะ
กลับมาก่อน กลับมาก่อนลูก
เขาไม่เอา
พี่เขารดน้ำอยู่ไหม
โอ้โห โอ้โห พันพันลูกพันพัน พัน น้องอยากมาเธอจับเธอจับสั้นๆให้มันไม่กระโจนดิน้องจะได้จับได้อะ มานี่มานี่กลับมานี่ลูกกลับมานี่อ้าอย่าไปอย่าไปอย่าไปอย่า อย่าไปลูก กลับมาเฮ้ยเธอถนนเธอ กลับมาเดี๋ยวนี้ลูก ข้าวกล้อง
อย่าหาปล่อยอีกนะเชือกอ่ะ
<laughs>
โตมาเลยลูก
ข้าวตูมาเลยครับเร็วๆป๊าป๊าอุ้มเลย เออ
เอามา ไปลูกออกไป
ดู
โอ้โหตัวแสบ
นี่พาน้องวิ่งเรา ดูเขากัน
ท่าอะไรเนี่ย
ดูเขากัน เฮ้ย <laughs> อยากเล่นนะคะ อันนั้นนะ พี่อามจับจับสั้น ให้น้องเล่นจับสั้นให้น้องเล่น
ไม่ต้องลองจับนะครับ
จับสั้นๆเลยให้น้องเขาเล่นได้ มาสิลูกมาสิคะ
ไม่กัดหรอก
มาสิคะมาสิคะ
เร็ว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 แบบนี้ถ่ายรูปให้ จับจับไหม
มาสิคะ
กลัวแต่ก็อยากจับ
ไปแล้ว บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ